ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสมอ.ตรวจจับโกดังสินค้าเหล็กด้อยคุณภาพกว่า 1,000 ตัน มูลค่ากว่า 30 ล้านบาท ทางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสมอ.กระทรวงอุตสาหกรรม ระบุว่าประเด็นดังกล่าวนี้เป็นข้อมูลจริง โดยสมอ.ได้เข้าตรวจค้นศูนย์กระจายสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา พบเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานเป็นจำนวนมาก ทั้งเหล็กตัวซีเหล็กฉาก แล้วก็เหล็กแผ่นดำ น้ำหนักรวม 1,133 ตัน มูลค่ากว่า 31,926,078 บาท ทางสมอ.จึงดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ประกอบการรายนี้ค่ะ
และเพื่อป้องกันสินค้าไม่ให้ได้สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานส่งถึงมือผู้บริโภคนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินสำหรับผู้ประกอบการรายนี้เนี่ยมีความผิดฐานมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตครับมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทางนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ.กระทรวงอุตสาหกรรมติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.tisi.go.th หรือโทรที่ 024306815 ครับ